สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนวัน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็จะมารีวิว พัสดุ นะคะ ที่เราสั่งขนมกระดาษมาเนาะแล้วก็น้องต้นน้ำอีกแล้วนะคะ มาทุกรอบเลยค่ะ เราก็จะมาแกะกันเลย เก็บไว้มัดเงื่อน
เงียนเงียน
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวมันแทง
ขอกรีดก่อน ต้นน้ำยกกล้องให้เห็นหน่อยค่ะ เอาให้เห็นพัสดุสิคะ จะเห็นหน้าดิฉันทำไม อย่างนี้ ถือสิ
โอ้ยแล้วต้นจะถึงไงเนี่ย เห็นปะ
เราก็ต้องมีการจัดอะไรกันนิดนึงเนาะ เอา
เห็นไหมเจ๊ดูให้หน่อย
เห็น เอ้ยแค่นิ้วกลางโอเค
ป้องกันหายใจไว้
ขอแกะให้หมดก่อน
ได้อะไรอะไรอะไรดูค่ะ
นี่
ยู
เย่เย่เย
เราสั่งมาเยอะม่ากอ่ะ
อ่าขอตั้งกล้องก่อน ขอใส่ไฟก่อนนะจ๊ะ
ได้
นี่
ได้ ก็จะเป็น
ของ นะคะก็จะมีรส ที่เราสั่งทั้งหมดก็
มีสิบสองแผ่นนะคะ
นี่ ถุงหนึ่งมีสิบสองแผ่น ขอเอาข้างหลังก่อน แป๊บนึงนะคะขอเรียงโกน
ขายไหมไม่ขาย
ไม่ขายค่ะ
เฮ้ยต้นไม่เคยกินรส สีม่วงเลยอะ
สีม่วงกินแล้วนะคะ
ยัง
นี่นะคะเราสั่งมา
สีรสส้มไม่มีเหรอ
ประมาณ สอง
แม่รสส้มไม่มีเหรอ
สองสี่
เหรอ
สิบถุงนะคะที่แม่ที่แม่เราสั่งให้ กินรสไหนดีเอ่ย
รสแอปเปิ้ลรสแอปเปิ้ล
อ่ะ ไม่เออแปด อันนี้นะคะ ของทั้งหมดเนาะ เรากินสีเขียวก่อนนะน้อง อืมเสียงกัดนี่แบบฟินเวอร์
มันไม่มันไม่แข็งอ่ะ
อ่ะเรามากินอันแรกกันเลยไม่ค่อยแข็งนะ
ลองหักเลย
มันไม่ก๊อกแก๊กเลยอ่ะ
มันไม่คอกแคกเลยเนาะ
อืม อร่อย เหมือนกระดาษ เอ สี่
ฮะ ทำไมกิน
เราจะให้ขุนแม่กินนะคะ แม่บอกไม่ต้องถ่ายนะคะ
เราก็ยังรัก
เหมือนกินกระดาษ เอ สี่ อะ เพราะว่ามันนิ่ม
ตอนที่ขนมอันนี้หมดลุงต้องเอาอะไรมากินกระดาษ เอ สี่
บอกน้องเราบ้าไปแล้ว อืม
เป็นไงกรอบไหม
ขอโทษนะคะที่พูดไปเคี้ยวไปเนาะ อ่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ
ไม่เดี๋ยวอีกรสหนึ่งได้ไหมอ่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย